สวัสดีครับ ผม แอดมินวอร์มนะครับผมเจ้าของเพจร้าน Warmshop ครับ ก็วันนี้ตามที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับผมว่าจะมีการ แจก เจ้าลำโพงบลูทูธ เนี่ยครับสามตัวนี้ครับผม มีดำเขียวชมพู ก็เป็นการขอขอบคุณนะฮะผู้มีอุปการะคุณที่ตั้งแต่เปิดเพจมา สั่งสินค้านะครับเป็นกล้อง กล้องติดรถยนต์ครับคาแคม เออนี่เป็น <laughs> ออฟฟิศฮะรกหน่อยนะครับผม ก็เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นการจับฉลากนะครับผม ตอนนี้ทำฉลากเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกัน เดี๋ยวเบา เพลงสักนิดนึง อ่า ในนี้จะมีรายชื่อทั้งหมด สิบเก้า คนนะฮะ เอาถ้วย ขโมยถ้วยในครัวมาฮะ เอาละ นี่ถ่ายกับไม้เซลฟี่ครับผม เอานะครับ ขอจับรางวัลลำโพงบลูทูธสีชมพูนะฮะคนแรกครับผม ตึนตึน ตึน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  บัมบัมบัมอ้าว ชื่อไปไหน <laughs> ไม่ใช่ฮะ โอ้ตุ้ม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  คุณเอสจากกระบี่ครับ พี่พี่เอสเนี่ยเอ่อเป็น คนที่สั่งของคนแรกของเพจเลยครับ โอ้โชคดีมากๆเลยฮะพี่เอสจากกระบี่ อ้าว ต่อไป ลำโพงบลูทูธอันที่สองสีเขียวนะครับผมสีเขียว ดึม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  ดึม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 อ้าวอันนี้ก็ไม่มีชื่ออ๋อไม่ใช่ฮะ เสียมฟุบ อ่า พี่โชตินะครับจากจังหวัดสงขลาครับผม พี่โชตินี่สั่งเอ่อไม้เซลฟี่ให้น้องยาย่าลูกสาวด้วยฮะ ยินดีด้วยครับผม ต่อไป ลำโพงบลูทูธ อันที่สามสีดำครับสีดำอันนี้มีคนรู้สึกจะมาคอมเมนต์จองสีดำกันเยอะมากฮะ นี่นะฮะนี่นะฮะ เนี่ยเน้นเน้นเน้น แฟบ คุณไก่ครับ คุณไก่จากจังหวัดสงขลาครับ รู้สึกว่าพี่ไก่เนี่ยครับที่จะเป็นคนจองสีดำเอาไว้ จะเอาไปปั่นจักรยาน โอ้ยินดีด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฮะ จะเอาไปส่งให้ เอ่อ คนอื่นที่พลาดได้ของรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผม ยังมี ยังมีของรางวัลที่จะให้ เอ่อ จะแจกอีกวันที่สิบเก้าครับ ที่ให้เล่นเกมร่วมสนุกกันนะครับผม ก็จะมีเป็นไม้ซิลฟี่ ลำโพงบลูทูธ ตัวนี้กันน้ำครับผม เจ๋งมาก บลูทูธ waterproof Bluetooth shower speaker ใส่ เอ่อ ติดในห้องน้ำฮะ อาบน้ำไปเลยฮะ แล้วก็ เอ่อ แบตเตอรี่ e-loop นะครับผม อี สิบสาม ตัวนี้ยังไม่ได้เอามาขายฮะ แต่ว่าเอามาแจกครับ หมื่นสามพัน มิลลิแอม แล้วก็ รีโมทชัตเตอร์ครับผม ตัวนี้ฮะ กล้องติดรถยนต์ ซี หกร้อย ที่ หลายๆท่านอยากจะได้กันมากเลย ยังไงก็มาร่วมสนุกกันครับผม ยังมีเวลาอีกเยอะเลย ยังไงวันนี้ แอดมินวอม ขอขอบคุณมากๆครับ ที่ ช่วยอุปการะ แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ